ทุกคนครับ คลิปนี้มาดูประกันโรคร้ายแรงนะครับ iCare ของกรุงไทยแอคซ่านะครับ คุ้มครองจ่ายเป็นเงินก้อนนะฮะ จ่ายเป็นระยะระยะเริ่มต้น ระยะปานกลาง แล้วก็ระยะรุนแรงนะครับ คุ้มครอง 5 กลุ่มโรคนะครับ กลุ่มมะเร็ง อวัยวะสำคัญ หัวใจนะครับ ระบบประสาทและกลุ่มอื่นๆนะฮะ 90 อาการในผู้ใหญ่ 100 อาการในเด็กนะครับ จ่ายระยะเริ่มต้น 25% ระยะปานกลาง 50% และระยะรุนแรงจ่าย 100% ถ้าเกิดเคลมระยะรุนแรงครั้งแรกนะครับ จะยกเว้นการชำระเบี้ยให้นะฮะ และคุ้มครองอีก 4 กลุ่มโรคที่เหลือให้นะครับ โดยไม่ต้องชำระเบี้ยนะครับ ประกันจ่ายเป็นเงินก้อนนะฮะ เบี้ยประกันราคาเบาๆ คุ้มครองสูงสุด 25 ล้านนะครับ ทักทายเข้ามาสอบถามได้เลยครับ สวัสดีครับ